วันนี้ในอดีตบนอวกาศ 24 มกราคมครับ ย้อนกลับไปในปี 1986 วันนี้เป็นวันที่ยาน Voyager 2 นะครับของ NASA ได้บินผ่านดาวยูเรนัส ซึ่งถือเป็นครั้งแรกของยานอวกาศจากโลกมนุษย์ที่สามารถบินไปถึงดาวยูเรนัสได้ เรื่องเล่าอวกาศ น่าจะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวด้วยมั้ง <laughs> ที่เราสามารถบินไปถึงยูเรนัสแล้วก็ถ่ายภาพโคจรรอบยูเรนัสแล้วก็เก็บภาพนะฮะแล้วก็ส่งต่อไปนะฮะใครผมเล่าข่าวนี้สั้นๆนะฮะจริงๆมันเป็นเรื่องของการรำลึกอดีตในแต่ละวันใช่ไหมฮะวันนี้ในอดีตบนอวกาศเนี่ยนะฮะแต่ถ้าคุณอยากรู้เรื่อง Voyager นะฮะแบบเต็มๆผมทำไว้ด้วยคลิปความยาวกว่า3ชั่วโมง56นาที อยู่ที่ช่องล้ำหน้าโชว์นะฮะตอนนั้นยังเล่าเรื่องอวกาศบนช่องล้ำหน้าโชว์อยู่เลยนะฮะก็ตามไปดูตรงนั้นได้นะครับจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับ Voyager ทั้ง1และ2แบบเต็มๆนั่นคือ The Grand Tour ที่ยิ่งใหญ่มากๆนะฮะแต่วันนี้เนี่ยที่มาเล่าในช่องเรื่องเล่าอวกาศนี้ก็จะเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่ว่าVoyager 2เนี่ยเดินทางไปถึงยูเรนัสวันนี้นะ นะฮะซึ่งก็คือปี 1986 นั่นเองนะครับในวันที่ 24 มกราคมนะครับ ในขณะที่ Voyager 1 เนี่ยไม่ได้มาด้วยนะเพราะว่า Voyager 1 เนี่ยภารกิจเขาถึงแค่ดาวเสาร์แล้วก็หันหัวออกนอกระบบสุริยะไปเลยนะฮะยิงไปอีกทางหนึ่งเลยซึ่งมันทำให้ Voyager 1 เนี่ยไม่เจอใครเลยนะฮะหลังจากดาวเสาร์ปุ๊บก็ไม่เจอใครแล้วแล้วก็ไปเลยออก Kuiper Belt ออกนอกนั้นไปเลยในขณะที่ Voyager 2 เนี่ยนะฮะเป็นยานที่ถูกวางภารกิจในลำดับที่3เอาไว้ว่าถ้าไปถึงดาวเสาร์ได้ Voyager 1 ไปอีกทิศทางหนึ่ง Voyager 2 จะถูกทำ Gravity Assist เพื่อที่จะสวิงนะฮะไปยังดาวยูเรนัสแล้วก็จะไปต่อยังเนปจูนแล้วค่อยออกนอกระบบสุริยะในอีกมุมหนึ่งในอีกทิศทางหนึ่งนะครับ 24 มกราคม 1986 นะฮะ Voyager 2 ก็เดินทางไปถึงดาวยูเรนัสนะครับโดยที่โคจรรอบดาวยูเรนัสในระยะห่าง 56,000 ไมล์ ถ่ายภาพระยะใกล้ของดาวดวงนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวเลย <laughs> ในระหว่างการโคจรรอบดาวยูเรนัสนะครับ ยาน Voyager 2 ได้ตรวจสอบวงแหวนของดาวยูเรนัสนะครับซึ่งวงแหวนดาวยูเรนัสเนี่ยเป็นดาวที่มีวงแหวนแล้ววงแหวนมันแปลกมากคือมันอยู่แนวตั้งอย่างนี้นะฮะแต่ตอนหลังมาเนี่ยถ้าคุณรู้ว่า เราอะระบบสุริยะเราเนี่ยเคลื่อนที่ไปยังไงเนี่ย คุณอาจจะไม่แปลกใจแล้วก็ได้เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยในมุมเคลื่อนที่ที่ไปเป็นวงอย่างเงี้ยฮะเป็นวงเฉียงเฉียง60 องศาแบบนี้แล้วดวงอาทิตย์เนี่ยพุ่งไปอย่างนี้นะฮะ คุณอาจจะเข้าใจเราไปมองยูเรนัสอีกทีหนึ่งเนี่ยนะฮะยูเรนัสมันอาจจะเป็นดาวที่อยู่ในวงอย่างนี้ก็ได้คือกลมๆแล้ววงแหวนมันก็อาจจะอยู่ในแนวที่มันเคลื่อนที่ไปก็ได้ มันอาจจะถูกแล้วก็ได้แต่ตอนนั้นเนี่ยเราเข้าใจว่ามันไม่ถูกเพราะว่ามันถ้าดูในแนวของเราเนี่ยในแนวของยานอวกาศที่ถ่ายภาพมาวงแหวนเนี่ยมันอยู่แนวตั้งเลยนะฮะแล้วมันก็ หมุนโคจรรอบดวงอาทิตย์ในลักษณะที่ไปแบบแนวตั้งแบบเนี้ยวงแหวนมันเป็นเงี้ยแล้วไปแนวตั้ง มันก็เลยดูแปลกสำหรับนักวิทยาศาสตร์ตอนนั้นนะฮะ นอกจากนี้ยาน Voyager 2 ยังช่วยค้นพบ ดวงจันทร์10 ดวงนะฮะซึ่งจริงๆแล้ว ยูเรนัสเนี่ยมีดวงจันทร์ทั้งหมด 27 ดวงนะฮะแต่ Voyager 2 เนี่ยในวงโคจรเนี่ยมันก็ทำให้สามารถ detect เจอดวงจันทร์ได้ประมาณ 10 ดวงอีกที่เหลือเนี่ยอาจจะอยู่นอกรัศมีนั้นไปจึงทำให้ไม่สามารถเจอได้นะครับแล้วก็ Voyager 2 ยังสามารถมีตัวเซ็นเซอร์หรือมีเครื่องตรวจสนามแม่เหล็กนะฮะซึ่งตรวจสนามแม่เหล็ก แล้วค้นพบว่าดาวยูเรนัสเนี่ยมีสนามแม่เหล็กที่บิดเบี้ยวอย่างรุนแรงเนื่องจากแกนที่เอียงอย่างแปลกประหลาดนะครับ ก็ได้ข้อมูลว่าทำไม สนามแม่เหล็กที่ผิดเพี้ยนแบบนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรได้เป็นข้อมูลมานะครับยังไม่ได้รู้หรอกว่าสาเหตุเพราะอะไรสุดท้ายนักดาราศาสตร์เนี่ยต้องเอามาทำงานวิจัยต้องเอามาทำความเข้าใจอีกมากมายนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในวันที่ 24 มกราคม Voyager 2 ถึงยูเรนัสและเดี๋ยวหลังจากนั้นเขาสวิงอีกสักพักหนึ่งเขาเข้าไปต่อที่เนปจูนโอ้โห สุดยอดมากๆนะฮะ วันนี้ในอดีตบนอวกาศเนี่ยนะฮะอาจจะไม่ได้มีทุกวันผมจะสลับเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวอวกาศที่เราไปเจอความคืบหน้าข้อมูลใหม่ๆนะฮะเราจะเลือกเอาเฉพาะวันที่มันเป็นเหตุการณ์สำคัญแล้วก็เอามาให้คุณผู้ชมเล่าให้ฟังนะฮะไม่ได้มีทุกวันใน365วันใน1ปีนะฮะแต่ก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับก็จะเป็น section หนึ่งที่เป็นช่วงหนึ่งที่ไม่ได้เป็นเนื้อหาทั่วๆไปนะฮะฝากกด Subscribe ด้วยใครก็ตามที่หลงมาเจอคลิปนี้นะฮะ ช่องใหม่เรื่องเล่าอวกาศพี่หลามทำเองนะฮะไม่ได้มีใครก๊อปมาทำช่องใหม่เด็ดขาด <laughs> นะฮะแล้วก็บอกคุณผู้ชมเลยที่ดูตอนนี้นะครับว่าถ้าคุณชื่นชอบเรื่องอวกาศเนี่ยคุณต้องกด sub ช่องนี้ไว้เพราะว่าอะไรที่ช่องล้ำหน้าโชว์เนี่ยผมเลิกเล่าเรื่องอวกาศแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไป ทำเรื่อง IT ให้มันอย่างเข้มข้นเป็นล้ำหน้าโชว์ที่เป็น IT อย่างแท้จริงเพราะหลายคนบ่นมาผมก็ไปทำทางนู้นนะฮะก็ฝาก sub ช่องนี้ไปด้วยครับช่องนี้เพิ่งเริ่มต้นนะฮะยอด sub ยังน้อยๆอยู่เลยช่วยสนับสนุนกันหน่อยเราจะได้เติบโตอย่างมีคุณภาพในโอกาสถัดไปขอบคุณครับ เรื่องเล่าอวกาศ